สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้าพี่น้องจ๋า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ แนวทางอันนี้เพิ่นบอกว่ารวยล้นฟ้าเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วยายไพมาลงให้เนาะจ้า เพิ่นเข้า 20 เนาะจ้าพี่น้องจ๋า เพิ่นเข้า 20 เนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้มาตามต่อจ้าว่าเพิ่นให้อีหยังเฮามาแน่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าสามโตเพิ่นมี 419 529 594 195 เนาะจ้ะ สองโตเน้นๆ เพิ่นบอกว่า 15 19 21 29 41 42 52 54 94 และ 95 อ่ะ จวดจาดฟาดบึมนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นงวดที่สองเนาะ งวดที่สามเนาะค่ะ ที่ยายไพเอามาลงให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ว่าไปตามสูตรเนาะ แนวทางรวยล้นฟ้าว่าซั่นค่ะพี่น้อง ตำไทยเพิ่นก็มีเนาะจ้ะ ถ้าเพิ่นลงให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของสายวิทยากรตำรวจเนาะพี่น้อง เอามาให้โฮมกันทั้งล่างทั้งบนเลยเนาะจ้ะ มาเบิ่งแนวทางล่างเพิ่นก่อนนะพี่น้องเนาะ ล่างเด่น 3 กับ 8 เนาะจ้ะ เน้นๆ คือ 83 ตัวรอง 81 เนาะพี่น้อง ข้างเทิงเด่น 4 กับ 8 เนาะจ้ะ เน้นๆ คือ 48 ตัวรอง 49 เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ จวดจาดได้ค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดมักแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ สายวิทยากรตำรวจเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า ถ้าเป็นวันไหนอันตำลาวออก ยายไพจะลงตำลาวให้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยไปลงตำไทยเนาะจ้ะ กะถืกอกถืกใจกะกดติดตามไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็กดแชร์ ขอให้เฮงเฮงๆ ปังๆ เนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งแนวทางของเอ็กปังปุริเยว่าซั่น ตำลาวมื้อนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่า 16 17 18 19 36 37 38 916 917 936 และ 937 อันนี้คือแนวทางตำลาวเอ็กปังปุริเยเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะ จวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ อาจารย์ท่านใดท่านได้มา ไปติดตามทางเพจได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าจะโพสต์ทางเพจให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดแมงปอเนาะค่ะ แอดแมงปอแล้วบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น 4 5 6 เนาะจ้ะ 42 45 46 47 48 55 56 57 เนาะจ้ะ 3 ตัวเพิ่นกะ 642 845 846 และ 456 ค่ะพี่น้องอ่ะ มากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้ อันนี้คือแนวทางตำลาวแอดแมงปอเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนว อันนี้ของพี่ไส้เนาะค่ะ งวดที่แล้วส่งมาบอกลาวมื้อนี้มี8กับ5งวดที่แล้วเข้า5เนาะพี่น้องเนาะ295เนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่ามี6กับ3อันนี้คือของพี่ไส้ยายใบสีเนาะค่ะพี่น้อง พี่ไส้เลขเด่นเพิ่นเนาะค่ะ ผู้ใดมักเอาไปจับใส่กะจับได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ อันนี้เลขเด่นตำลาวของพี่ไส้เนาะค่ะเนาะ ของยายไพเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวกลับบ้านก็สิไปคุยกับเพิ่นเนาะค่ะว่าได้เลขหยังมาแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดแลนโบเนาะค่ะตำลาวมื้อนี้เนาะ ตัวเน้น เอาตัวเด่นเพิ่นเนาะพี่น้อง เด่นที่ 05 06 15 และ 16 ตัวรองแคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอเลยพี่น้อง เพราะว่าตำลาวมื้อนี้หลายแฮงพี่น้องค่ะ จวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอด art เนาะค่ะ แอด art ไหมามื้อนี้เลขตารางเพิ่นมีอยู่ที่ 90123 เนาะค่ะ พี่น้องจ๋าแคปหน้าจอเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะเลขแอด art เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า 32 31 30 39 21 20 29 10 19 09 15 และ25 อันนี้คือแนวทางของแอดอาร์ตเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขบักแตงโมเนาะตำลาวเลขบักแตงโมงวดที่แล้วเขา95เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า มี9มี8มี8มี9มี0ระวังเบิ่นเด้อค่ะพี่น้องคันเป็นจังซี่เนาะค่ะ ถ้าจับใส่ก็ 98 99 90 88 89 และ 80 เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะจับไปจับมาจับมาจับไปลองเบิ่งค่ะพี่น้อง จวดจาดได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์มงคลเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้เพิ่นบอกว่าเด่น4กับ5เน้นๆคือ 24 25 34 35 14 และ15เนาะพี่น้องอ่ะ ชุดเต็มแคปหน้าจอเลยจ้ะอาจารย์มงคลชัยเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตำลาวแอดนั่นเนาะค่ะ แอดนั่นมาแล้วเด่น 5 กับ 6 เนาะจ้ะ เพิ่นเน้นๆ53กับ 63 เนาะพี่น้อง ตัวรอง 51 61 56 และ 66 จวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดบอดมหาเฮงเนาะพี่น้อง 752 2 ตัวคือ 52 57 72 เจาะเม็ดเดียว 52 752ว่าสั่นจากแนวทางของแอดบอลนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธานีเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า 9142 เป็นเลข4โตเพิ่นเนาะพี่น้อง มาเบิ่ง2โตเพิ่นค่ะ 40 42 81 91 อ่ะ จวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้อง พิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ มักตัวใดก็จวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า แนวทางของอัน คนใบหวยเนาะจ้ะงวดที่แล้วเข้า20เนาะจ้ะบ่ได้เข้าตัวเด่นเข้าตัวกันเนาะพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่ารูดหาว่าซั่นพี่น้อง 84 85 83 34 53กับ54เน้นๆ84 53เนาะจ้ะอันนี้คือ4ตัวชุดเต็มของเพิ่นเนาะจ้ะ453 853และ854จากแนวทางของแอดคนใบหวยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแม่สุรีเนาะค่ะ แม่สุรีให้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แม่สุรีว่างวดนี้ฟันศูนย์ว่าสั่นพี่น้องจ้าตำเล่ามื้อนี้เนาะ02 03 04 05 24 06เนาะจ้ะแนวทางของเพิ่นเนาะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็บอกว่าจังซี่ล่ะพี่น้อง ในใจแม่ก็06เด้อว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า ถ้าเป็นเปิ้นก็00ว่าสั่นจากแนวทางของแม่สุรีเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหนุ่มน้อยเนาะค่ะหนุ่มน้อยเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เลขเด็ดก็คือ 54 94 และ99ตัวรองเป็น 14 19 และ 15เนาะค่ะแคปหน้าจอจวดจ้าดได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าหนุ่มราชเทวีว่าซั่นพี่น้อง เม็ดเดียว 049เนาะจ้ะ ข้างหน้าเพิ่นเป็น 40เนาะจ้ะสองตัวล่างคือ 40 สามตัวบนคือ 049 อันนี้คือแนวทางของอันหนุ่มราชเทวีวัดดวงไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ40 46 และ 49 มักตัวใดก็จวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะแนวทางของอาจารย์บอบ่อแก้วเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่ามื้อนี้ฟัน4 46 จัดไป 45 14 47 3โต710 และ 146 อันนี้คือแนวทางของอาจารย์บอบ่อแก้วเนาะค่ะ จวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดมะยมแดงเนาะค่ะ แอดมะยมแดงไหมาพี่น้อง มื้อนี้รูดเก้าเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่า 09 19 49 59 69 3 ตัว 919 619 ชุดเน้น 6919 ว่าสั่นขั้นมือเป็นตะถือเลขแถพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 10 ล่าง 10 ล่าง แนวทางของหนูผีเนาะจ้างวดที่แล้วให้10 ล่างผิดเด้อว่าสั่นบ่เข้างวดนี้ให้4ว่าสิเดินดีบ่10 ล่างเนาะค่ะว่ากันไปตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของน้าอ้วนนะคะน้าอ้วนเน้นอยู่ที่ 37 กับ 47 เนาะจ้ะตัวรอง 36 35 48 และ 46 037 และ 047 เนาะพี่น้อง อันนี้คือแนวทางของน้าอ้วนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาเบิงค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นเข้าอีหยังแม่นงวดนี้บ่ล่ะพี่น้อง แม่นถืกงวดเด้เนาะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะ เพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นเข้า07แม่นบ่พี่น้องบ่น่าแม่นเพิ่นให้มาเนาะจ้ะ47 48 57 และ 58เอา3ตัวชุดเต็มแคปหน้าจอเลยจ้ะถืองวดอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะแนวทางเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นแนวทางของอันแอดซูเปอร์แมนเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาลสินธุ์อาจารย์กรกาลสินธุ์บอกว่าวิ่งเก้ามือนี้เนาะจ้ะ เด่น 9 90 91 92 01 4 โต 90 91 เนาะจ้ะ3ตัวเน้นๆคือ 0 9 1 ถ้า 0 ขึ้นก่อนก็คือ 90 91 แล้วก็มีเท่านั้นแหละเนาะพี่น้อง ถ้าเพิ่นเป็นแบบนั้นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมัยเนาะค่ะ ตัวเด่นเพิ่นบอกว่า เขาอยู่ที่95เนาะพี่น้อง มาเบิงค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า 2 4 4 7 มาเบิงว่าเพิ่นจับได้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นจับได้ว่า4เน้นๆคือ 4 2 2 4 7 4 2 เลยโตเดียวแข็งๆจวดจาดจัดไปเลยค่ะพี่น้อง อันนี้คือแนวทางของแอดสมัยเนาะค่ะ จวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทาง อันนี้เป็นแนวทางของแอดการ์ตูนเนาะจ้ะ แอดการ์ตูนไหมาเบิงเพิ่นจับคู่ให้เลยเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 26 27 28 56 57 และ 58 จวดจาดฟาดบึมไปเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของลุงนินลุงนินบอกว่าเด่น 3 กับ 8 เนาะจ้ะ 8 7 3 6 4 8 6 7 3 เนาะจ้ะ2ตัวเพิ่นคือ 03 62 73 83 48 49 ถ้าเป็นเบิ่นก็33 กับ 88 เนาะพี่น้องเนาะอ่ะว่าไปตามสูตรเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มสุพรรณเนาะค่ะ มื้อนี้เด่น2เนาะพี่น้อง 21 22 23 และ 31 จากแนวทางหนุ่มสุพรรณเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอันแม่หนิงฟาดรวยทรัพย์เนาะจ้ะ มาเบิ่งค่ะ เพิ่นฟันเน้นๆให้เรามาเลยเนาะจ้ะ เอาตัวเน้นเลยพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 174 74 41 17 และ 95 มักกะจัดไปจวดจาดชุดเต็มแคปหน้าจอเลยจ้า จากแนวทางของแม่หนิงฟาดรวยลาวเนาะค่ะ จวดจาดนำเพิ่นได้เลยพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของอันแอดสายน้ำเนาะค่ะ ลูกสายน้ำว่าซั่นจ้ะ แคปหน้าจอเลยพี่น้องคะ มาเบิ่งตัวเน้นเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 53 62 63 72 71 73 3 ตัวเน้นคือ 463 ค่ะพี่น้อง ชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ จากแนวทางของลูกสายน้ำว่าซั่นพี่น้อง อ่ะ จวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของเอื้อยหลาเนาะค่ะ เอื้อยหลาให้มามื้อนี้ฟัน 9 ว่าซั่น 4719 ว่าซั่น สองตัวคือ 49 79 419 เน้นๆคือ 47 กับ 19 เนาะค่ะ จากแนวทางของเอื้อยหลาเนาะพี่น้องเนาะ มักกะจวดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอันอาจารย์เสน่ห์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นให้มาเนาะจ้ะ อาจารย์เสน่ห์ให้มาคือเด่น 6 เนาะพี่น้องเนาะ 16 35 ตัวรองเป็น 804 อ่ะ จวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าเป็นแนวทางของบักหำน้อยเนาะจ้ะ มาเบิ่งว่าบักหำน้อยสิให้เข้าบ่เนาะพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นบอกว่าฟัน 0 ว่าซั่น 09 ตัวเดียวเน้นๆว่าซั่น 9012 ว่าซั่น อ่ะ จวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะค่ะ เอาไปจับวินได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง จากแนวทางของบักหำน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เด้อค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะพี่น้องเนาะ แอดรัชนกให้มามื้อนี้แล้วบอกว่าเด่น 0 กับ 4 ว่าซั่นเนาะพี่น้อง แล้วเน้นๆคือ 4004 0990 ว่าซั่นพี่น้อง สามตัว 407 405 ว่าซั่น 409 406 402 เพิ่นเน้น 04 กับ 09 เนาะพี่น้องเนาะ จากแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะ มากะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของอัน เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอด KE แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่ 6 กับ 1 ว่าซั่น 65 68 69 15 18 และ 19 มักกะจวดจาดฟาดบึมเลยเนาะค่ะ มื้อนี้ยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะ วาจาใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดพี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า